ปี 2025 ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force RTAF ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 110 ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2456 จากหน่วยเล็กๆ ที่ใช้เครื่องบินไม้2ชั้น จนกลายมาเป็นกำลังทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนกองทัพอากาศไทย มีภารกิจหลักในการพิทักษ์น่านฟ้าปกป้องอธิปไตยและสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ปีนี้ ถือเป็นปีที่กองทัพเดินหน้าโครงการปรับปรุงฝูงบินและเทคโนโลยีครั้งใหญ่เพื่อรองรับความท้าทายใหม่ๆทั้งด้านความมั่นคงภัยพิบัติและสงครามยุคดิจิทัลในปี 2025 กองทัพอากาศไทยได้ประกาศแผนยุทธศาสตร์ Air Force Vision 2030 ที่มุ่งสู่การเป็น Smart Air Force หรือกองทัพอากาศอัจฉริยะ โดยเน้นการบูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นปัญญาประดิษฐ์ AI ระบบอากาศยานไร้คนขับ UAV และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศแผนดังกล่าว ไม่เพียงแต่เน้นเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะทางไซเบอร์ การควบคุมระบบเครือข่าย และการวิเคราะห์ข้อมูลการบินในอนาคตด้วยฝูงบินหลักของกองทัพอากาศไทยในปี 2025 ยังคงใช้ F-16 Fighting Falcon เป็นกำลังรบหลักจำนวนกว่า 50 ลำแบ่งประจำการอยู่ในฝูงบินต่างๆ ทั่วประเทศเช่นกองบิน 1 โคราช และกองบิน 4 ตาคลีเครื่องบินรุ่นนี้แม้จะเข้าประจำการมานาน แต่ผ่านการอัปเกรดระบบเรดาร์อาวุธและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยขึ้นทำให้ยังคงมีศักยภาพสูงในการปฏิบัติการทั้งทางอากาศและภาคพื้นการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องทำให้ F-16 ของไทยยังคงพร้อมรบและมีประสิทธิภาพเทียบเท่าประเทศเพื่อนบ้านอีกหนึ่งกำลังรบที่สำคัญคือ JAS-39 Gripen จากสวีเดนซึ่งถือเป็นหัวใจของยุคใหม่แห่งกองทัพอากาศไทยเครื่องบินขับไล่ขนาดเบารุ่นนี้มีระบบเรดาร์อัจฉริยะเรวาเนียและสามารถติดอาวุธสมัยใหม่ได้หลายรูปแบบเช่นM120 แนมรอมและมีทีอาร์ทำให้มีความสามารถในการต่อสู้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลอย่างมีประสิทธิภาพ Gripen ของไทยประจำการที่กองบิน7สุราษฎร์ธานีโดยมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลรวมกับเครื่องบินตรวจการซอบ340 RWC ซึ่งเป็นระบบเรดาร์บินได้ทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศครบวงจรในปี 2025 กองทัพอากาศไทยยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับ UAV อย่างต่อเนื่อง โดยได้ร่วมมือกับภาคเอกชนและสถาบันการศึกษาไทยในการวิจัยและผลิตโดรนภายในประเทศเช่นโครงการ RTFU1 และ DTI Tiger ช้าซึ่งใช้ในภารกิจลาดตระเวนชายแดนและสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติการพัฒนาโดรนไทยเองถือเป็นก้าวสำคัญในการลดการพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศและสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีในระยะยาวหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยคือความสามารถในการบำรุงรักษาและปรับปรุงเครื่องบินเองภายในประเทศผ่านศูนย์ซ่อมบำรุงการบินกองทัพอากาศ Air Force Maintenance Center ซึ่งตั้งอยู่ที่ดอนเมืองศูนย์แห่งนี้สามารถทำการซ่อมแซมเครื่องบินทั้งระดับเบาและระดับลึกรวมถึงการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ภายในเครื่องเพื่อให้พร้อมใช้งานอย่างต่อเนื่องแม้ในสถานการณ์วิกฤตการมีศูนย์ซ่อมภายในประเทศช่วยลดการพึ่งพาต่างชาติและประหยัดงบประมาณได้มหาศาลอีกทั้งยังเป็นแหล่งฝึกวิศวกรการบินรุ่นใหม่ของไทยให้มีทักษะระดับสากลกองทัพอากาศไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรต่างๆอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาสวีเดนจีนและเกาหลี ใต้เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและฝึกซ้อมรบทางอากาศร่วมกันเช่นการฝึก Cobra Gold Falcon Strike และ Pitch Black ซึ่งเป็นการฝึกระดับนานาชาติที่สำคัญการฝึกเหล่านี้ช่วยให้ทหารอากาศไทยได้เรียนรู้ยุทธวิธีใหม่ๆเพิ่มพูนประสบการณ์จริงและสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับกองทัพต่างประเทศ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเสริมสร้างศักยภาพทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคในด้านภารกิจช่วยเหลือประชาชนกองทัพอากาศไทยมีบทบาทสำคัญไม่น้อยไปกว่าภารกิจทางทหารโดยเฉพาะในช่วงภัยพิบัติเช่นน้ำท่วมไฟป่าหรือแผ่นดินไหวเครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules และ BT-67 ถูกนำมาใช้ขนส่งสิ่งของและเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยทั่วประเทศกองทัพยังจัดตั้งหน่วย RTAF Disaster Response Team ซึ่งพร้อมเคลื่อนย้ายทันทีในทุกสถานการณ์การใช้ศักยภาพทางอากาศเพื่อช่วยชีวิตผู้คนเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนรู้สึกผูกพันและเชื่อมั่นในบทบาทของกองทัพอากาศไทยเสมอมาในปี 2025 ยังมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่แทน F-16 ที่ใกล้ครบอายุการใช้งานโดยมีการพิจารณาระหว่างรุ่น F-16 Block 70 Gripen E KF-21 Borei จากเกาหลีใต้และแม้แต่ F-35L Lightning 2 จากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องในยุคที่ 5 แม้ว่าราคาจะสูงแต่ไทยกำลังประเมินถึงความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์และงบประมาณการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของกองทัพอากาศไทยในอีกหลายทศวรรษข้างหน้านอกจากเครื่องบินรบแล้วกองทัพอากาศไทยยังพัฒนาระบบเรดาร์ตรวจจับและระบบสื่อสารแบบเครือข่าย เพื่อให้ทุกหน่วยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ระบบใหม่นี้จะช่วยให้ศูนย์บัญชาการสามารถติดตามเป้าหมายในอากาศและภาคพื้นดินพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน รวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยทัพบกและทัพเรือเพื่อสร้างภาพสถานการณ์ร่วม Common Operational Picture ที่แม่นยำและรวดเร็วนี่คือการเปลี่ยนผ่านจากกองทัพแบบแยกส่วนไปสู่กองทัพที่เชื่อมโยงกันด้วยข้อมูล